สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกนะคะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับในเสาร์ของมือวันที่สิบหกเดือนพฤษภาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะพี่น้องคะเอาเสาร์นี้นะคะแนวทางของคนนอนป่าฝันแม่นค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะคนนอนป่าฝันแม่นค่ะ
สวัสดีครับผมมาเรียนมิ่งครับผม
ค่ะ มาถามค่ะ
มึงรวยสี่ห้าหกครับผมมึงรวย channel ครับผม
จ้า ค่ะ มาถามมึงคือเก่าค่ะวันนี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็ฝันอยู่ครับผม
ค่ะ
ฝันว่าได้เหาะ
อ้าวแม่นแล้ว
ฝันว่าได้เหาะขึ้น ไปเที่ยวหรือไปหยังเนี่ยขึ้นไปตั้งสวรรค์มันนะครับครับมีนางฟ้าผู้หนึ่ง
ค่ะ
ใส่ชุดขาวงามงาม
ค่ะ
ไปหอดเพิ่นก็ว่ามักผม
อืมค่ะ
เพิ่นก็ให้ผมเพิ่นก็ให้ผมหอมแก้มเพิ่นเทื่อหนึ่งนะ
ค่ะ
ครับผมเรื่องเรียกเขาไว้ครับผมซื้อลอตเตอรี่มาหาหนึ่งนะ
ค่ะ
สามหาหนึ่งครับหา หาสองเจ็ด ใบหนึ่งมาครับ
ค่ะ
สองหาเจ็ดใบหนึ่งนี่นะ
ค่ะ
ก็สามหนึ่งครับยางละใบนะ
อืมค่ะ
ยังมันเข่า <laughs> ตัวไหนผมโมโหนะ
ค่ะ
แต่ฝันมาในเหาะนะครับ
ค่ะ
ขี่พุ่ม ขี่พุ่มไอ้สี่เหลี่ยมนะ
ค่ะ
ครับผมก็มีแค่นั้นนะครับฝัน
อืม
ไปหอบไปหอบมันก็นั่งถ่ายอยู่ทึ่งเอียงอ่ะทึ่ง แบบเลื่อนไทยอหย่างของเพิ่นนะ
อ๋อค่ะ
ครับไปหอด เพิ่นก็ไปเพิ่นก็นั่งเพิ่นว่า โอ้ยข่อยมักเจ้าเลยเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็ จะหอมแก้มข่อยแน่เทื่อนึงข่อยมักเจ้าแห้งเพิ่นว่านะในความฝัน
<laughs> ค่ะ
งามงามใส่ชุดขาวนะ
อืมค่ะ
ครับผม กับไก่ขันพอดีกับหูเมื่อนะครับผม
เออ ค่ะ
ครับ
อันส่วนโตแล้วคนนอนป่าฝันแม่นคิดว่าฝันนี่ สิเป็นถ้าสิแปลเป็นตัวเลขนี่สิเป็นตัวใดคะในความคิด
หกสี่เท่านั้นครับผม
หกสี่ว่าติคะ
แม่ครับ หาหกสี่ไปเนี่ยครับเด็กพี่น้อง
เออ ค่ะ
ก็เหาะหาหาหกนะ
ค่ะ
ครับผม ผู้หญิงกับน้ำสี่นะ
อืมค่ะ
หาหกสี่นะตัวหนึ่ง <laughs> เพิ่มมาสามตัวสุดเดียวนี่นะ
ค่ะ
ครับผมก็ หาสองเจ็ดนะครับ ที่ฝันเลยเพิ่นมาบอกกัน
ค่ะ อืม
ล่างกับเพิ่นพุงงบหน่อยกันเล่นแค่สามหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
สามหนึ่งหาหนึ่งหาเจ็ดแค่นี้ครับล่าง
ค่ะ
ครับผมบนกับมีหกสี่มี สองหกสองเจ็ดนะครับ
เอ่อบน มีสองสี่ สองหกสองเจ็ดว่าติคะ
สอง ครับผมก็สองหาตัดเอาในสามตัวนะครับผม
อ๋อค่ะ
ตัดเอาในหาสองเจ็ดนะครับ
ค่ะ
ครับผมก็หาหกสี่แค่นั้นนะครับผม
อืมค่ะ
ก็หกสี่หกหาไปนะครับผม
ค่ะ
แค่นั้นนะครับ
อืม
แต่ผมผมเนี่ยรางมีสามคู่นะครับมีหาหนึ่งสามหนึ่ง หาเจ็ดนะครับ
โอ
แต่ผม้เน้นเน้นที่สามหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
ครับผม
อันใดว่า
บนก็เน้นสองครับสองเจ็ดสองหกครับ
สองบนนี่เน้นสองเจ็ดสองสองหกนะคะ
หนักกูมัวนะ
นักกมู
หกสี่ครับ สองหากับกันไว้นะครับผมเล็กนิดหน่อย
เออค่ะ
ครับผม
อืม ได้เว้าสู่
ก็มีแค่นั้นครับผม
ภรรยาฟังไปคะ
บอกคนเพิ่นว่าเพิ่นมักสามหนึ่งนะเพิ่นฝันเอียงบุเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นมักสามหนึ่ง
ครับผม มักมักแห้งกว่าหมู่นะ
เออ ค่ะ
เดี๋ยวผมบอกว่าสามหนึ่งนะครับผม
ค่ะ อืมได้ค่ะ
ครับผม ครับผมมีแค่นั้นนะครับฝันครับผม
เออ เอาขอบคุณหลายๆบัดนี้อั่นสมุนไพรนี่ผลตอบรับดีดีนะคะแต่ว่าเพิ่นถามเข้ามาอยู่ดอกเดี๋ยวคลิปหน้าจั่งค่อยเว้าเรื่องสมุนไพรเนาะค่ะเนาะผลตอบรับดีมากเลยค่ะ
ครับผมครับ ครับผม
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ผู้ใดก็เฮ็ดผู้ใดบ่อยากป่วยอย่างนั้นก็เฮ็ดกินมึงนะครับผม
ค่ะ
สมุนไพรน้ำหัวน้ำสวนเอาง่ายๆนะครับผม
ค่ะ
ครับ
อันสูตรกระดูกพรุนนี่คนนอนป่าฝันแม่นจำสูตรได้บ่คะมีคนหนึ่งเป็นกระดูกพรุนเพิ่นโทรเข้ามา
กระดูกพรุนบำรุงกระดูก นี่ครับกระดูกพรุนมันอยู่ในสมุดนะผมลง้มาอันเอากล้วยมาลามอยู่
โอ ได้ได้ จ้าจ้าว่าเป็นหยังค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะเอาขอบคุณหลายๆสำหรับเช้านี้นะคะ
ครับผม ครับผม
อันเน้นๆเช้านี้ชุดบนนี่ก็เน้นสองหกกับสองเจ็ดล่างเน้นสามหนึ่งนะคะ
ครับผม
ได้ค่ะ ฝัน
ครับผม
ฝันมาได้เหาะเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จ้ะค่ะได้ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมแอดมินนี้กันครับผมเดินทางไปไทยก็ปลอดภัยครับผม
ค่ะสวัสดีนะคะ ค่ะ
พี่น้องทุกๆครอบครัวครับผมให้หายทุกข์หายจนหายยากครับผมความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือกันเด้
ให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาทุกๆครอบครัวครับผม
อ ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะคือกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะโชคดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจาก คนนอนป่าฝันแม่นนะคะพี่น้องคะเลขความฝันของเรานะคะห้าหกสี่เด้อพี่น้องเด้อห้าหกสี่นะคะเราฝันว่าเราได้เหาะขึ้นไปทั้งอ่าสวรรค์นะคะพี่น้องคะกลับไปพ้อกับ อ่านนางฟ้านะคะพี่น้องคะก็เลยแปลเป็นมาเป็นห้าหกสี่นะคะพี่น้องคะบัดนี้นะคะ ชุดสรุปนะคะเช้านี้ของคนนอนป่าฝันแม่นนะคะชุดบนนะคะมีสองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดล่างค่ะสามหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งนะคะเล่าซื้อลอตเตอรี่มาสามห้าหนึ่ง ห้าสองเจ็ดกับสามหนึ่งมื้อนี้คนนอนป่าฝันแม่นเล่าเน้นสองหก สองเจ็ดแล้วก็สามหนึ่งนะคะพี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางเช้านี้นะคะแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางอ่าเช้านี้นะคะแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นอ่า ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะและก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะสำหรับ พ่อพี่น้องบรรท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อพี่น้องคะเอาพ่อพี่น้องมีคำถามอะไรมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ว่าอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องอยากให้เพิ่นรู้ติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดพ่อแม่พี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องคะทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องนะคะแอดได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะอาจสิตอบช้าไปนิดนึงก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าแอดก็สิพยายามตอบให้เบิดนั่นล่ะพี่น้องตอบให้เบิดทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่อ่าคอมเมนต์นะคะพี่น้องคะแล้วก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับแนวทางเช้านี้ของคนนอนป่าฝันแม่นทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้องแอดก็สิได้ขอตัวลาพาพี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดได้คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ